Ε, ο τέτοιος.
Έχει πολύ κόσμο μέσα.
ฮะ
Λες να μην έχει πολύ κόσμο.
Έχει, έχει, είναι νωρίς ακόμα. Είναι.
Έχει τα μηχανήματα. Πόσο κόστει; Βάλει είκοσι πέντε.
Πόσα;
τέσσερα πενήντα, εντάξει, καλύτερα το τέτοιο με το
Ένα μπουκάλια. Wow.
Ist geschlossen. Nutzen Sie die nächste Kontrolle. Benutzen Sie diese Sicherheitskontrolle den Kontrolle für Abbiegen B. Nutzen Sie bitte die nächste Kontrolle B zwanzig Meter.
อะไร
Από εκεί.
Γιατί;
Σίγουρα.
Τι λέει; Γιατί μπαίνει, γιατί μπαίνει ο άλλος μέσα;
Έλα, πρόσεχε έτσι. Εντάξει, μην πάρεις τηλέφωνο.
Πάλι μπουκάλια.
Ναι. Καλά πήγαινε. Άντε. Πηγάστε. Πάρτε με τηλέφωνο μετά, ε.
Ναι.
Καλά, άμα δεν το σηκώνω θα είμαι στ' αμάξι, έτσι.
Ναι, ναι.
Εντάξει.
Θα έχετε να δεις το αυτό.
เออ สเตรสไหมเวลาเวลาตรวจตรง
Stress.
control
หัวใจเต้นแรงคืออย่างนี้ตอนนี้
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ไม่
แต่หัวใจเต้นแรงมาก
ใช่
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรไม่มีปืนไม่มีอะไร แต่มันก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม
เขาไม่ให้พูดเกี่ยวกับอาวุธในสนามบิน
อ่ะ อ่ะ
ดีนะ ไม่ใช่ภาษาบ้านเขา ถ้าเป็นภาษาไทยตำรวจอยู่โดนนะ
ตำรวจอยู่ข้างหลัง
นะ กันก็แล้ว
แยกอันนี้ออกจากกัน
อาโซ
โอเค เรียบร้อย นี่ไหมชาข้าว
ดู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 
น่าอยู่นี่ถูกกว่าที่ Τα έχει πιο φτηνά εδώ.
Ποια?
Το, το σπρέι, τις κρέμες, όλα.
Πόσο κάνουν?
Εδώ δεκαέξι, δεκαεπτά.
Ναι.
Πίσω στην Καρλσρούη, είκοσι, είκοσι ένα.
Mm.
Α, πολύ ωραία. กลิ่นไม่เหมือนอยู่คาสรูนะแป๊บนึงกลิ่นเหมือนแป้ง ไม่หอมหรอ อ่ะ อันนี้อันอื่น อันนี้อันที่ดมอยู่เยอรมัน อยู่
อันตอนนี้เราก็ยังอยู่เยอรมัน
คาสรู ดู อันนี้อ่ะอันที่ดมอยู่คาสรูอันนี้อันอื่น ราคาแรงแรงแหละ มีแต่อันเท่านี้อ่ะ มีมีถึงร้อยมลอยู่ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งฉันนี่ไงศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ไงนี่สีช็อกโกแลตกัน
ดูอะไรนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
มีไม่ค่อยเยอะร้านนี้ เออว้าวเอาบักทั่วป่ะ
ตรงนี้อันใหญ่
มากไงสำหัวหนูอันใหญ่เท่าหัวหนูเลย
ไปดูอันใหญ่ ใหญ่เท่าไหร่
เท่าหัวหนู
อันนี้น่าอร่อยเทียบกับหัวหนูสิ <laughs>
นี่
ช็อกโกแลต อันนี้ก็น่ากิน
โอ้
ช็อกโกแลต
อันนี้
เหมือนมันหักไหม
กลัวมันหักอ่ะ
นั่งรอขึ้นเครื่องเหรอ
อืม
ใช่ปะ
ครับ
แคบ แคบอะไรปะ
แซ่บอยู่
ยะ
อยากเยอะ
สองท่านห้าค่ะ โอ้ยไม่ใช่ด้านนู้นเดี๋ยวขวา ออกมาทางนี้ลูก ตรงนู้นตรงนู้นลูก
เอาสายเกิดเราก็ต้องมา
สามสิบห้านะลูกมาไปกันแล้ว
ไปกันแล้ว
เดี๋ยวเจอกันนะ
จ้ะ
เหนื่อยสภาพเหมือนศพมากเหมือนศพไหม
ตายแล้ว ตุยแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
ข้าวไก่กระเทียมพริกไทยนะคะ
โอ้
อะไรกิน
อืมข้าวไก่กระเทียมด้วย
เอาอะไร
หืม
เอามีแต่ช้อนน้อย
<laughs> ช้อนน้อยทำไม
เอาไว้กินขนมไง
ฮะ
ช้อนน้อยเอาไว้กินขนมไม่เป็นไรใช้ส้อมก็ได้
ก็เอาช้อนน้อยตักก็ได้ลูก
ห่อนดาดปาก
ฮะ ไม่เอา
ดาดปาก
<laughs> เป่ากันดิละลูก อืม ขนมปังเพรเซลเหรอขอดูหน่อย ข้าวร้อนก็อย่าเพิ่งกินดิลูก
มีเนยกับครีมชีส
นะ
พาสต้าก็น่ากินนะ
ฮะ
พาสต้าก็ฟังแล้วดูน่ากินนะ
พาสต้าใส่อะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีไก่กระเทียมกับข้าวครับ แล้วก็เป็นเนื้อเอ่อซอสกระเทียมซอสผมซอส
เอาไก่กระเทียม
ไก่กระเทียม
มาค่ะ
ไก่กระเทียม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ของแม่มาแล้ว อร่อยไหมจ๊ะ หิวหรืออร่อยหรือยังไง
ทั้งสอง
เปสกาติ กาโลโตเก
Το κέικ είναι καλό.
แซ่บปะ
แซ่บ
คำใหญ่เลย โอ้ยบาดมือแล้วลูก
บาดดอกพลาสติก ใส่เนยมีครีม
Chiaro.
อุ้ยเอา
เว้ยอยู่ที่ไหน
อยู่สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ ค่ะ เจอใครลูก
ข้าวกับหยัง
<laughs> อีหล่าเจอใครลูก เจอแฟนคลับ <laughs> นั่งอยู่ใกล้ๆกันพอดีแฟนมาที่หลังจ้ะตักมาก่อนพากันมาหาพ่อกับแม่ก่อนพาอีหลามาหาตากับยายก่อน
คนลุกเลย
จ้า <laughs> เอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เพียวปรสตาตรงนี้ตรงกลางแวะเข้าตรงนี้เลยลูก มันจะมาตรงนี้แหละ
อุ้ยห่อนแค่แบบนี้
เอาขยับเข้าไปใกล้อีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเขามาแซงเรา
แล้วเราตะละอองมัน
สวัสดีจ้า คือบ่เปิดกล้องแน่
ไม่เปิดก็ได้ลูกคุยธรรมดาก็ได้
อ่ะโอเค
บอกว่าเดินอยู่บนแท็กซี่เดี๋ยว
อ่ะ อยู่ทางแท็กซี่เด้อ
จะขึ้นเครื่องแล้วจะโทรหาจะได้ออกมารับถูกเวลาลูก
ขึ้นเครื่องกี่โมงก่อน
สี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่ง
แป๊บนึงคุณตา
เดี๋ยว ปิดแล้วโทรไปใหม่ลูกไม่ต้องเปิดกล้อง
คุณตา ขึ้นเครื่องสี่โมงครึ่งเด้อฮอดอุดรเด้อ
ฮะ
ฮอดอุดรกี่โมง
ห้าโมงครึ่ง
ฮอดห้าโมงครึ่งคุณตา
บ่ต้องฟ้าวออกบ้านบ่ต้องไปยืนท่าโดนๆนะ
บ่ต้องฟ้าวเด้อบ่ต้องฟ้าวออกบ้านเด้อคุณตา
ตอนนี้อยู่บนแท็กซี่บอก
ตอนนี้อยู่ อั่น ทางแท็กซี่เด้อคุณตา แม่นอีกสักหน่อยนี่ล่ะใกล้ถึงแล้ว ครับ ให้คุณตาออกมาหาโมงแลงบ่
ลงไปจะตกถึงดอนเมือง
น่าจะใช่หาโมงอาจจะหาโมงสิบนาทีค่อยออก
ห้าโมงสิบนาทีคุณตาออกบ้านได้เลย
เครื่องบินลงไม่ได้อีก
อ้าวตายเลย <laughs> ถ้าลงไม่ได้
แม่น
กลับมาลงดอนเมืองเหมือนเดิม